อยู่บน Royal Galaxy Cruise นะคะ เรือเทียบรับลูกค้าที่ Asiatique Riverfront ท่าเรือที่ 1 Asiatique ค่ะทุกคน ชวนทุกคนมาเที่ยวกันนะ วันนี้ลูกค้าใช้บริการมากกว่า 500 ท่านนะคะ แบบนี้เลย มาใช้ช่วงเวลาพิเศษด้วยกันนะคะ วันนี้มีการแสดงโดรนด้วย สวยมากอุ้ยน่ารักมากเลยทุกคน รูปอะไรเอ่ย มะพร้าวไหมคะ น่ารัก สวยไหมคะ บรรยากาศบนดาดฟ้า เป็นเรือสำราญลำใหม่ล่าสุดนะคะ ลำใหญ่ รองรับลูกค้าได้สูงสุด 750 ท่านนะคะ กับไลน์บุฟเฟ่อาหารมากกว่า 40 เมนูค่ะทุกคน จะบอกว่าอาหารพร้อม ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ โซนอาหารเยอะมาก มาเที่ยวกันนะ เกลชวนค่ะ
Check one two. Check one two one two. Hey.
โซน Open Air ชั้น 2 นะคะ Royal Galaxy Cruise สวยไหมคะ เรือลำใหม่ล่าสุดธีมอวกาศ แบบนี้เลยนะคะ Thank you so much. You are beautiful.